เอา เฌอลินน้องทำอะไร หา ทำอะไร จับโทรศัพท์ จับสับ จ้ะ โอ้ประตูหนีบแก้มหรอกแก้มเป็นรอยแดงเลยน่าสงสารจัง ไหนดูไหนดูเอาแก้มมาดูสิ ลิน ลิน เอา ไหนจับให้หน่อยดูแก้มน้องซิ เห็นอย่างอีกมัน โอ้ยมันสลับกล้องฉันอะ ลินลิน อะไรเนี่ย ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย เซอรินอยู่ไหนเนี่ย เซอรินอยู่ไหนเนี่ย วายไหนดูแก้มสิไหนดูแก้มหนูสิ แก้มหนูแดงไหมโอ้ยแก้มแดงเลย แก้มแดงเลยเอาแค่นี้แหละน้องจับโทรศัพท์เปลี่ยนหัวมากเลยว้ายวิเธอดูแก้มมันเป็นรอยเลยอ่ะ ประตูนี้ สงสารจัง